เอ้าสวัสดีครับโป
เอ้าสวัสดีครับ The Boss สวัสดีครับ โอ้ยกำลังซ้อมเลยเนี่ย
ทำอะไรอยู่ครับ
ซ้อมพัตสิครับ
เฮ้ยวันนี้โปไปไหนมาเนี่ย
วันนี้ไปออกรอบมาครับ
ที่เราอยู่ไหนครับวันนี้
เราอยู่ที่บางปะกงริเวอร์ไซด์นะครับเนี่ย
น้ำขึ้นขึ้นลงลงมาบางกง
มีป้ายครับสวยมากเลย
ไหน มีอะไร อ๋อป้ายบางปะกง
ร้อนๆแต่ว่า มีลมครับถือว่า
วันนี้นี่ออกรอบมาแล้วเพิ่งออกแล้ว
เย็น ออกรอบมาแล้ว
เพิ่งเสร็จมาว่างั้นเลยเป็นไง
ใช่ครับ ก็ รวมๆดีครับแต่มีแบบว่าพัดนะครับที่ คันธงกว่าๆเราบางทีก็เก็บไม่ลงนะครับมันก็
พัดไม่ดีวันนี้พัดไม่ค่อยดี
พลาดง่ายๆใช่ครับ ก็ง่ายๆไปหน่อย
แล้ว เราเป็นไงแล้วผมเห็นอะไรแปลกๆอะดู นี่คุณเอาไม้ทีมาเนี่ย
ไม่ใช่
ช่างกลแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นี่คือ
อะไรครับเนี่ย
ไม้บรรทัดนะครับเวลาผมเข้าสอบ
มาทับไปตอนสอบ
ตอนสอบไปภาค
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
สนใจ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่า putting rail ครับ
putting เร็วพัตแล้วเร็ว
พัดช้าไม่ได้
มันพัตเร็วๆ
ต้องพัดเร็วๆครับ
เฮ้ยนี่จริงๆผมซีเรียสแล้วเอาใหม่ขอดู
เดี๋ยวผมพัดให้ดูเลย
มันคือ ที่ซ้อมพัต
ถ้าเราออกตรงนะครับตามไอ้ตัวเนี้ยมันก็ จะแบบว่าวิ่งตามลงไปก็คือ หมายความว่าเราออกหน้าไม้ตรงเลยแหละ ใช่
เร็วๆผมขอดูหน่อยซิวันนี้คุณมีคือวันนี้พัตไม่ดี
ใช่เหมือนกับ
ก็เลยจะมาซ้อมพัต
ใช่เหมือนกับออกหน้าไม้ไม่ตรง
ออกรอบเสร็จก็เลยซ้อมพัตต่อ
ใช่ใช่
ไอสิ่งที่คุณใช้อยู่คือเขาเรียกว่านี่ให้
putting rail
คนที่ดูเขาเผื่อว่าเขาคืออะไรว่า putting เร็วทำไมต้องเร็วด้วยวะ
เร็วไม่ได้
putting rail ครับซึ่งแปลว่าราง
ลาง
พัตถูกไหม
ลางใช่
ให้คุณเอาไอ้ลูกออกให้หน่อยดิ
เดี๋ยวผมเอาลูกออกให้
มันคืออะไร
ที่วางลูกครับ
อ๋อรูนี้ไว้วางลูก
ใช่
อ๋อมันจะเป็นแถบตรงกลางเนี่ยเนาะ
ใช่แล้วก็มีนูนครับจะเป็น
คุณก็พัดไปตรงนู้น
นูนตรงกลาง
ถ้าคือยังไงคือเอาลูกวางเอาลูกวางคุณสาธิตเลยสาธิต
นี่นะครับ ลูก ถ้าลูกวาง
สาธิตดูสาธิต
นี่ครับ ลูกวางก็ตรงนี้เลยครับที่ผมเขียน
วางเดี๋ยวผมถอยมาหน่อยเดี๋ยว
วาง นี่มันก็จะอยู่พอดีนะครับ
คนดูเขาจะได้เห็น คือเอาลูกวาง
เราก็สิ่งที่เราทำต่อไปก็คือ stroke ให้ตรง
คือต้อง stroke ออกให้ตรงว่างั้นเถอะ
ออกหน้าไม้ให้ตรงเลยครับ
คือตอนนี้คุณวางก็บนนั่นเลย
บน
บนไอ้ putting rail เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันพัตตรงถ้าคุณออกตรงเป็นยังไงดูสิ
นี่อัน
อ่ะอันนี้คือ
นี้คือพัดเปิด
พัดเปิดมันจะออกขวา
ใช่ ใช่ครับคือมันจะวิ่งตกอันนี้ไป
อ๋อคือมันจะวิ่งตามรางเนี่ยถูกไหม
ใช่ รางเล็กๆครับ
ไอ้ตรงกลางอะนะ
ใช่
ถ้าตรงคือมันจะต้องวิ่งไปแล้วไม่หล่นซ้ายหล่นขวาถูกป่ะ
ถูกครับใช่ครับ
โอเคผมเข้าใจถูกนะ
ถูกครับ
ลองดู คุณทำให้มัน ถูกต้องหรือสิผมอยากรู้เป็นยังไง ถ้าคุณพัดตรงไม่ตกรางอะถูกไหม
นี่ครับ
อ๋อมันก็จะลงอย่างนี้
วิ่งตามรางไปนะครับ ตามที่มันมีเส้นนี้ที่มันนูนขึ้นมานะ
เฮ้ยดี work ดี work
work ครับคือมันแบบ แค่แบบเปิดนิดเดียวก็คือแบบหลุดแล้วเลย
เฮ้ยผมว่าแล้วคนก็สงสัยว่ามันอาจจะ work กับคนบางคนหรือไม่ work คนบางคน อันนี้ตกราง
นี่คือตกรางใช่ครับ
ถูกป่ะ เฮ้ยผมลองมั่งดิผมลองมั่ง มา
ได้ลอง
เดี๋ยวคนเขาสงสัยว่าเฮ้ยไม่เห็นบอสมานานแล้ว
ไหนบอส
คิดถึงคนคิดถึง
ถึงบอส
เฮ้ยคุณมาถือกล้องหน่อยมา
เดี๋ยวผมอันนี้ครับบอส
ถือหน่อยนะมือคุณจะไปโดนปุ่มนะมาละ เดี๋ยวคนสงสัยเฮ้ยเจอกันนานคิดถึง
แน่บอส อันนี้เสื้ออะไรครับ
เสื้อนี่เหรอเสื้อก๊อป
อ๋อกับก๊อปปี้
ปี้เลยแหละครับ นี่ วางตามนี้เลย
นี่
คือถ้าเกิดคุณพับปิดมันลงนี้เลย
ไม่ใช่เกินไปเกินไป
มาเราไปดูดิ คือมันต้องวิ่งรางนี่นะวิ่งผ่านปุ๊บนี่เลยโดยไม่ตก เดี๋ยว คนดูคนชมก็จะงงว่าเฮ้ยอะไรเปล่าวะ อ๋ออย่างนี้ตกเลย
อ่า อันนี้คือตบแล้วครับ
คือตกด้วยโอเคผมเข้าใจแล้ว
ใช่แต่ว่าหน้าไม้ปิด
ผมเข้าใจแล้ว
อ่า
ไอ้นี่ตรง
อย่างนี้ตรงครับ
นี่ตรง
ตรง
ถ้าตรงมันก็ลงอย่างนี้
ใช่
โอเคเดี๋ยวนะมาผมถ่ายต่อ โอเค กลับมาผมเป็นตากล้องต่อ โอเคคุณสาธิตอีกสักทีหนึ่งผม
โชว์ให้ดู
เผื่อว่า เฮ้ยนี่ตรงโอเค
ตรงครับ
เข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
ต้องออกหน้าไม้ให้ตรงนะครับ
โอเค
มันจะได้ตามเส้นไป
ได้โอเคแล้วผม เกิดสนใจตัวเนี้ย
ตัวนี้
คุณเอาคุณซื้อที่ไหนมา
เดี๋ยวผมหยิบให้ดู detail นะครับ
คุณอย่าเข้ามาใกล้มากเดี๋ยวผมต้องซูมออก โอเค
นี่
คุณไปเอาไปไหนไอ้ตัวเนี้ยไอ้ไม้บรรทัดเนี่ยไม้บรรทัดช่างกลเนี่ย
ตัวนี้นะครับผมก็ เอามาจาก CNX นะครับ
CNX ร้าน CNX โพธาลัย
ใช่ครับใช่แต่ตอนนี้ปิดอยู่ครับ
แต่ตอนนี้โพธาลัยปิดอยู่เพราะว่า
ถล่ม
เข้าใจ แล้วถ้าเป็นที่อื่นล่ะ
ที่อื่นตอนนี้ยังไม่แน่ใจครับแต่ว่า CNX น่าจะมีอยู่นะครับ
ก็ลองติดต่อดูแล้วกันนะ
ลองติดต่อดูครับ
แล้ว อันนี้เป็นของอะไรของประเทศอะไรดูสิ
ไม่มั่นใจครับ แต่ว่า สินค้าคุณภาพดีครับ
หาซื้อได้ที่ CNX
ใช่ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้ว่าที่อื่นอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างเราไม่รู้
ใช่ครับแต่ว่า CNX น่าจะมีครับ
ลองโทรเช็คดูครับเขาเรียกว่า putting rail นะครับ ลองดู putting rail
พัดช้าไม่ได้
สำหรับคนที่รู้สึกว่าเป็นคนพัตเปิดแล้วก็พัต
ปิด
ปิดบ้างอะไรบ้างไม่แน่ใจนะฮะ
ใช่
ก็ลองใช้ตัวนี้ผมว่าโอเคแล้วที่ผมจะลองใช้มัน
ถือว่าเนียนครับ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เข้าท่าเข้าท่า
เพราะว่าเปิดนิดเดียวปิดนิดเดียวก็ตกแล้วนะครับ
เออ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 โอเค ถ้างั้นให้เขาลองไปดู
ลองดูครับ
ว่าที่ไหนมีก็ลองดูมา
งอนี่ถือเรื่องงอเรื่องบิดเรื่องงอนี่ไม่ต้องห่วงครับ
ต้องดูแลให้ดี เออดูแลให้ดี
แต่ถือว่าอันนี้ก็ดีครับ แต่ก็ต้องดูแลด้วยครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันงออะไร
ได้ได้
ครับ
โอเค แล้วไงก็ต้องขอขอบคุณที่สนาม
บางปะกงริเวอร์ไซด์ครับ
บางปะกงนะ ครับ วันนี้คุณไปตีมาเป็นไงสนามคอร์สเป็นไง
สนามดีครับหญ้า ก็ดีถือว่าดีครับ
เฮ้ยย่าผมว่ากรีนใช้ได้นะ
แต่กรีนเขาเพิ่งทำใหม่ครับถือว่าใช้ได้
เออ เมื่อกี้ เร็วใช้ได้พอสมควรนะ
ครับ ไม่ฝืดครับ แต่ว่าเรื่อง
วันนี้ลมก็
ลมก็มีผลครับ
เออเออเออ
ลมแรงสนุกดีครับสนามนี้
เออวันนี้คุณออกกับใครเนี่ย
ออกกับ รัตนานตันติวงศ์ครับ
โอเคผมไม่เยอะผมไม่อยู่ข้างๆเดี๋ยวเราลอง
เรา
เขามีช่องของเขาด้วยโธ
เขาชิมไม่ดี
่ วันนี้ชิปไม่ดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว
ชิมไม่
เราก็ เรียกมาตบอีกสักรอบ
เรียกมากินหน่อย
เออเดี๋ยวเขาชิปไม่ดี โอเคผมรู้แล้วคนไหน
นี่ มาแล้ว
เห็นเขาชิปอยู่แล้วผมเห็นแล้วเห็นแกะกะแกะกะชิปไม่ดี
มาแล้ว
ชิปไม่ดีก็ต้องมาชิปซ่อมดีครับ ขอต้อนรับครับน้องแม็ก รัตนานให้เขามีช่องของตัวเองแล้วคุณมีช่องอะไรช่อง7ช่อง8ช่อง9ช่องอะไร
อ๋อ ผมมีช่อง Maximus Cup Channel ครับ อย่าลืมไปกดติดตาม
Maximus Channel
ครับ Maximus Cup Channel
สะกดยังไงเอาเผื่อคนเขา Max
Maximus แล้วก็ จะมีขีดนะครับ ขีดข้างล่าง แล้วก็มี
โอเค underscore
KUB นะครับ แล้วก็ Channel นะครับ
โอเค โอเค ติดตามได้
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
วันนี้คุณเป็นไง วันนี้คุณมาทำอะไรเนี่ย
ซ้อมซ่อมครับ
ผมเห็นคุณแกะกะแกะกะอยู่สักพักแล้วเนี่ย
ซ่อมคลิป
อ๋อวันนี้คุณมาออกกับเดอะเจสวันนี้มากับเพื่อน
มากับเพื่อน
โอ้วันนี้เรารวมช่องกันเราก็รวมช่องหน่อย
รวมช่องนะครับ
โอเค ของคุณช่องเจฟเฟอร์เดอะบอสโอเค
ซึ่งเป็น The Boss
ของนี่ Maximus
ครับ Channel
Channel underscore ด้วยใช่ป่ะ Maximus
underscore Maximus underscore
underscore ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ